สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่อู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์วันนี้ส่งมอบรถคันนี้เนาะเป็น10ล้อ หัวเมก้าแคปเครื่อง JO 7E นะคะ เครื่อง common rail เทอร์โบ ตัวนี้ก็ทำเป็นเทรลเลอร์นะคะ เป็นเทรลเลอร์แท่นเตี้ยขึ้นรถเกี่ยว สีเป็นสีม่วงชมพูนะคะม่วงชมพูมุก ตัวนี้ ไปอยู่อำเภอวังหินนะคะคันนี้เจอกันได้ที่ศรีสะเกษ นี่ก็พร้อมส่งมอบแล้วนะคะ ลูกค้ามารับแล้ว สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการ10ล้อนะคะ เป็นเทรลเลอร์แท่นเตี้ยก็มาสั่งได้ที่อู่นะคะสำหรับคัสซีเต็มก็มีเข้ามาหลายคัน เพราะว่าถ้าทำเป็นเทรลเลอร์คือเราจะแนะนำเป็นคัสซีเต็มนะคะคัสซีเต็มคือใหญ่จดท้ายเลย ก็มีหลายคันอยู่นะคะสำหรับลูกค้าที่มองหา10ล้อ 10ล้อแท่นเตี้ยนะคะคันนี้ก็เป็นแท่นเตี้ย ใส่ ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยว แฝด4นะคะ8นิ้ว สั่งสเปคได้นะคะความยาวลูกค้าต้องการความยาวเท่าไหร่ สีอะไรสไตล์แต่งแบบไหนก็มาสั่งสเปคได้ที่อู่เลยนะคะราคารุ่นนี้ก็ เป็น10ล้อราคาก็พร้อมจบที่ 1,090,000นะคะ สั่งสเปคได้ที่อู่เลยนะคะสำหรับรถ10ล้อ
อีกแล้ว
ลูกค้าพร้อมมารับรถแล้วนะคะ รอฤกษ์ คันนี้ก็แต่งแบบสวยงามเลยนะคะ เจอกันได้ที่อำเภอวังหินศรีสะเกษนะคะคันนี้ ลูกค้าท่านไหนที่มองหาเป็นเทรลเลอร์ เป็นยาง9ยางพันหรือจะเป็นเทรลเลอร์ยาง825แท่นเตี้ย ก็สั่งได้นะคะที่อู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์หรือจะเป็นรถดำ รถดำพร้อมใช้งานอยู่ข้างหลัง รถดำพร้อมใช้งานก็มีหลายคันเลยนะคะ พร้อมทะเบียน ก็มาดูมาจับจองกันได้ที่อู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ พาชมเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันได้คันนี้ที่ศรีสะเกษนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ